เวลาที่ฉันเห็นเธอ ไม่ว่าจะเห็นที่ไหน ใจฉันจะสั่นอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเพราะอะไรกันนะ ไม่ว่าจะเจออยู่ที่หน้าปากซอย ใจฉันก็จะเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ว่าจะเจออยู่แถวบ้าน อยู่หน้าเซเว่น
รู้บ้างไหมว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่มีแม่คอยเอาอกเอาใจเนี่ย นอนทั้งวันกินก็เยอะ เวลากอดเวลาหอมก็ทำหน้ารำคาญทำไมไม่ทำตัวน่ารักเหมือนแมวคนอื่นเขาบ้างหึ
สวัสดีครับ อุ้ยเกินปุยมุยอ่ะ น่ารักเกินปุยมุยอ่ะ น่ารักจนเจ็บหัวจุยปุยหนุ่ยมุยตุยเลยอ่ะอุ้ย
ทำไม